สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มคนคอเลขค่ะ มื้อนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กระเบื้องแตกค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ มาตามต่องวด ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกกับเขา8558เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่ตามแนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกก็คือสิได้โชคได้ลาภกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เด่นปูเด่นไปที่8กับ5กับเขาค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่ไม่เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องแหม่มคนคอเลขค่ะ ค่ะขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ เพื่อแอดมินจะได้มีกำลังใจตามหาแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะจังใดกะมาตามแอดไปกราบนมัสการปู่นำกันค่ะ ว่างวดนี้ต่องวดปู่เพิ่นจะให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ตามแอดมาค่ะ
คนว่าสุคนซื้อบ่ได้
ค่ะ
85 8 6 ไป
ค่ะปู่คะนมัสการค่ะ
ก่อน
คนก็สิซื้อบ่ได้ส่วนมากอัน85นี่ล่ะปู่เพราะเขาอั้นไว้ตั้งแต่
นั่นล่ะ
ห้อย
แต่ผู้ใด
คันผู้ใดได้หยิบลอตเตอรี่สิขายอยู่เนาะปู่เนาะ
เนี่ยลอตเตอรี่ไว้ ผู้ใดเบิ่งก็สิได้เนาะผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่ได้ทั้งคนก็บ่ได้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นอยู่ดอกปู่
ผู้ใดบ่ติดตาม
ค่ะ
ก็ยังบอกว่าเลขข่อยมัน1กับ8ข่อยว่ามาแท้แน่นอนข่อยว่า
แม่นอยู่ปู่
ก็เจ้าถึงเลขบทเลขวิ่งอยู่
อืม
วิ่งบนหนึ่งข่อยนั่น
เจอเด็กบนห้องแน่นอนเลยเนาะปู่เนาะ
แปดล่าง
ของเก่ามาเลยเนาะลูก
วันนี้มีเรื่องเล่า
งานสิได้ <laughs> นี่ละอันสิได้พอได้ค่าน้ำมันปู่
อันนี้ก็ ผู้ใดที่
จอดเลขเล่าไว้จักหน่อยเนาะปู่เนาะ5 บาท 10 บาท
เอาไป มันก็ออก นั่นจะได้ละออกนั่นดู ว่าม่วนนั่น
ปู่เนาะ
จับด้วยกันได้เบิดหมด5885เห็นเนาะ
ค่ะ เพราะเลขมีอัน
81 8118นี่กันเพื่อลงเป็นขึ้นเป็นก็ได้เอื้อนนี่ก็
ค่ะ
ออกมันก็ก่อนได้
เพราะว่าเลขอันมันก็มีสองคู่นึงเนาะปู่สองคู่สามคู่นึง
นั่น มันเพื่อเอาเป็นนะวะผู้เอาเป็นก็ได้ก็บอกหันรถขึ้นรถลงจำนึงขึ้นจำนึงก็บอกนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ เอาไปตามมือบอก เอามื้อนี้ก็มีแนวทางเล่าให้นำ มือใหญ่พร้อมเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดกองหมดมันตะกองหมดเฮ้ยนั่น
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งบ่ทันได้บอก
ค่ะปู่
ต้องมีหลายมือกัน
ค่ะ
เลขเล่ามื้อนี้ เขาบอกล่วงหน้าไว้ ตัวที่แรกเขาบอก254 บอกล่วงหน้าเด้
254 นะปู่ ของล่างได้เลยเอาคนละหน่อย
เลขเก้าเขาบอกว่าเป็นเลขเก้า
ค่ะ
254เขาบอกล่วงหน้าตั้งโดนแล้ว
254 ค่ะ
จะเรียกส่วนเมื่อคืนนี้เขาบอกมันขึ้นมาเขาบอกเป็นเลขเล่าต้องซื้อเลขเล่าน้ำเด้
อ๋อค่ะปู่ 5
371
371
นี่คือเป็นเลขไงความเล่นแต่ว่าติเลขวิ่งก็ท่านเห็นก็ท่านวิ่งให้
ค่ะ
คู่เดียวกันไปพิจารณาเบิ่งก่อนเอา
ค่ะ
เป็นทั้งบนทั้งล่างเลขเล่าเด้อนี่
ค่ะ
ถ้าสิเล่น ล่าง37บน71เลขเล่ามันนี่เด้อ
ค่ะ
ล่าง
เลขเล่า
ล่าง 37นะคะ
มันจะมีสองคู่
บน
บนหนึ่งปู่
เอาบนจึงว่า71
บน71
บน71โอ้หัวก้อนเขาบอกก้อนนั่นก็54ละบน
ค่ะ
มีสองคู่แล้ว
ค่ะมีสองคู่เนาะปู่เนาะมี54กับ71เนาะปู่เนาะ
แม่น เลขบนเด้อ
54 กับ71
แต่เลขล่างมันมีตัวเดียว
ค่ะ เลขล่างใน37ตัวเดียวเลยเนาะปู่
37ตัวเดียวล่าง คือเป็นเลขไทยความเด้อขอจะบอกเป็นเลขไทยพวกเลขไทยความเด้อ
ค่ะ
ต้องหมด เลขนี้เลขเออนั่นแหละเลขไทยความ
ต่องวดนี่คือว่า371นี่เป็นเลขไงน้ำเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นคือว่าหันข่อยว่าเป็นเลขไงเลข เป็นเลขเล่าความมันออกทั้งเลขเล่าทั้งเลขไงวันนี้
ค่ะ
มันก็เรียกเป็น
ค่ะ
ข่อยบอก
วันนี้เป็นวันที่18เนาะปู่เนาะ18เมษายน2565นะคะพี่น้องเด้อวันที่18ค่ะตามต่องวดของปู่เฮาฝากต้อน
ผู้ใดขอก็เจ้าโทรมาขอ แต่หมู่บ้านก็ขอแล้วโอ้ก็ท่านได้อยู่
<laughs>
ก็ได้ท่านได้แล้วก็สิบอกดอกว่า ได้สิซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ไปตัว ท่านนี่ฟันธงให้แต่ว่าบอกแนวทางก่อน
ค่ะ
แต่ว่าบ่เกินนี้ดอกเลข
ค่ะ โอ้แต่ก็คักเนาะปู่เนาะ เด่น8ล่องหาเนี่ย เต็มเต็มแล้วเนาะปู่เนาะ ค่ะอันนี้ของ DNA ของงวดที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะของปู่เขาให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องที่ได้เนาะค่ะก็เสียใจน้ำพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้เบิ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น
เพราะว่ามัน ของมันนี้มันเป็นของบุญผ้าวาสนาไขมันพี่น้องค่ะผู้ดวงมีเพิ่นก็เห็นเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อรถจังซี่พี่น้อง
เพราะหันข่อยว่าคันบ่มีแปดข่อยเศร้าบอกเลขพุ่นล่ะข่อยว่า
นะ <laughs> มาอีหลีอยู่
ไม่เรียนบ่มีแปดล่างข่อยเศร้าบอกเลขเลยข่อยว่า
อืม
เขาบ่มีหนึ่งบนข่อยว่า
ค่ะ
ข่อยเศร้าบอกเลยเลขบ่ต้องมาถามข่อยอีกแล้วว่า
ค่ะ
ว่า จัดเอาเลย
จับออกสองตัวนั่นไหมลูก37กับ71
แต่มันเป็นบนเด้อนี่เด้อ
ค่ะเป็นบน
มันบ่เป็นล่างเด้อเป็นบนเด้อล่างก็ท่านได้เด้
เลขบน ค่ะ
ว่าคันได้ล่างก็ค่อยสิเว้าได้อันนี้เป็นบนก่อน
ค่ะ
ล่างมันต้องหลายมือก็สิได้
ค่ะปู
มันจะว่าสิได้ปึ๊บปับเขาเดียวเขาบอกว่าเป็นล่างก็ว่าได้ มันต้องเอาตามนั่นมันบ่แม่น
ค่ะ ค่ะพอดีละปูเฮาอัน สิขึ้นไปทางปูอือลือทางบึงกาฬพอดีละ ลบกลับขึ้นมาพุ่นละหาปูฝันสิแวะอีก <laughs> ขากลับ
ก็เลยคือว่าคือบ่หนีคิดว่าสิบ่หนีจากหนึ่งอีกเด้เด็ก
งวดนี้มันบ่ปู บ่หนีจากหนึ่งเนาะ
แต่ว่าก็ท่านฟันธงเด้แต่ว่าคิดว่าสิบ่หนีจากหนึ่ง
ค่ะ ก็คือความอันนี้เนาะปูเนาะความเป็นไปได้เนาะ
มันได้เพราะว่ามันได้มากที่
ค่ะ
มันกินว่าเป็นตัวเด้เพราะว่าแต่ว่าข่อยมันเป็นปัญหาเด้เนี่ย
ค่ะปูเป็นตัวลอยลงมาคืองวดบางอย่างนี่บ่ปู
คือเก่าล่ะคือกันก็นี่แหละคือ แบบเดียวกันเบิด
ค่ะ
คันว่าเป็นตัวข่อยบ่กล้าบอกหรอกว่าข่อยบ่จักว่านี่มาจะได้
ค่ะ
ข่อยคำนวณบ่เป็น
อืม
คำนวณบ่เป็นหรอก พระยังได้หาคำนวณเด็กไว้มันบ่แม่นแนว
ค่ะ <laughs> เห็นเป็นตัวลอยมาคืองวดก่อนเลยเนาะปูเนาะ
คือกัน ร้อยแล้วติดตาข่อยจะเห็น
ค่ะโอ้ติดตาเล่นมาปู
อันนี้ก็ติดตาเรียกมันนี่ติดขึ้นมาใส่ตาเบิด
อืม เวลาปูนั่งกรรมฐานเวลานั่งสมาธินี่บ่ค่ะปู
แม่น นี่ที่ อย่างจึงๆมาผู้เดียวเนาะมันบ่แม่นว่านั่นว่าแต่ว่าสิ
อืม
เรียกมันนี่งามอยู่เด้
ค่ะ
371ข่อยบอกก่อนหมู่เลยเรียกว่าจะข่อยว่าเอาหมู่อื่นมาบอก
ค่ะอันนี้ก็คือตองหมดเลยเนาะปูเนาะ
มันข่อยเลขมันนี้เลยมันข่อยเอาต่อสองหมดเลยต่อหมด
ค่ะ
บ่มีว่าสิเอาของผู้อื่นมา
อืม
หลอกเลียนแบบคือหมู่
ค่ะ ก็คือนั่งสมาธิเห็นจังใดก็คือวางสั่นรถเนาะปูเนาะ
แม่น
อืม
แต่เพิ่งมันสิมีบ่เลขเล่าแต่เก่า
อืม
คันมาสามตัวนี่ตั้งได้กับบนล่างเลย คันมันออกเลขเล่าเลย
ค่ะแม่นบ่ โอ้ค่ะมันเขาเรียกล่างแม่นบ่ปู
แม่น
อืม
ทั้งหน้าเป็นล่างทั้งหลังเป็นบนเลย
ค่ะ
มันสิได้จังซี่แบบนี้
อืม
คือ813นะ
ค่ะ
มันออกซึ่ง ทั้งหลังเป็นบนทั้งหน้าเป็นล่างเด้
ค่ะ <laughs> แม่นปูแม่นอืม
เป็นสั้น ก็เป็นพวงเรียกง่ายพวกเหมือนวันเนี่ย
ค่ะ
มันจะขึ้นลงแต้มนึงเท่านั้นมันเป็น
คือจัง งวดโค้งสุดท้ายคือจังไปบอกเขาเจ้าเบิ่งรถทะเบียนรถคือได้คักได้แหน่แต่สนุกปู
นั่นแหละเขาคอยบอกท่าน
ค่ะอืม
ก็บอกกันแล้วก่อน
ค่ะ
413แล้วบอกเขาเจ้าท้ายพร้อมคนแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็อยากนี้ส่งเอาแล้วเด้อคอยว่าง
ค่ะ
ไป
อืม
ยังตัวหนานบ่นี้ยังตัวหนาเลยทะเบียนก็อยากซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ค่ะทะเบียนรถ
741
741ทะเบียน
รถ
รถนั่นมาปู
แม่นทะเบียนรถ
เหลือตัวหนาเนาะปูเนาะ
ก็ฝันไฟไม่รอวันนึงว่ามันจะออกถึง3งวดหมดละ
อืม
เออล้อมัน
741 ทะเบียนปู่เหลืออยู่ในเนาะ
ว่านี่ละเลขท้ายสามตัวเด้อ
ค่ะ
ผมมันเลขนั่นเด้มันใกล้กัน
บ่มันเลขใหญ่เนาะปู่เนาะ
มันใกล้เคียงกันกับเลขตัวนี้เด้
ค่ะแม่นแม่นมันแต้มหนึ่งหนึ่งได้นั่นปู่
เออนั่นน่ะใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นั่นน่ะใกล้เคียงกัน
741หาผู้ใดอยากหยิบลอตเตอรี่ไว้รุ่นหมุนสามเทื่อสี่เทื่อหั่นเนาะปู่เนาะ
เออเออ แม่นแม่น เจ้าตัวก็บอกตัวเจ้านี่89นี่มันออกตัวหน้าเด้ล่ะ
ค่ะ
ออกตัวหน้าเด้
ค่ะ
ค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะ พี่น้อง FC ค่ะสำหรับ แนวทางตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะ ส่วนล่างปู่เพิ่นยังบ่ปล่อยเด้อพี่น้อง FC เด้อค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบก็เก็บไปพิจารณาค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ